โดยเนาะบัดนี้สะดวกกับสิมอบเงินให้ทางป้าป้าเพิ่นก่อนเนาะโดย สิมอบให้ไผก่อนเด้เนาะบัดนี้เนาะ
ผู้ใหญ่มาหาผู้น้อย
ได้เงิน ได้ ได้เงินละสิไปซื้อหยังเนาะมื้อนี้ฮะ
เด้
กินหยังเลย กินหยังเลย ซื้อเค้กบ
เขาจะเอาไปซื้อเสือ่ขาว
เอ
เออเอาไปซื้อเสื้อขาว
อเพิ่นสิซื้อเสื้อขาวนะ
เดี๋ยวเฮาสิให้แม่อุบลก่อนเนาะก็เป็นเงินทางคุณแม่ใจดีเพิ่นเนาะ
ดู
เพราะว่าสิฮอดวันเกิดเพิ่นมื้ออื่นเป็นมื้อวันจันทร์เนาะเป็นมื้อวันเกิดทางคุณแม่เพิ่นเนาะเพิ่นเลยให้เฮามามอบเงินให้ คุณเจ้าคนละ300,000เนาะโดยอันนี้ของแม่อุบลเนาะ300,000ของป้านางนี่ให้อยู่บ่ <laughs> ป้านางได้เงินนี่จะไปซื้อหยัง
จักจังว่ายังคิดหาอยู่
โดยของป้านางก็ 300,000เนาะ
ซื้ออันซีนหมู
โดยอันนี้ของน้องดอกคูณกับ300,000เนาะทางแม่เพิ่นให้อันเงิน ค่ะเข้าโรงเรียนเนาะหรือว่าทุนการศึกษาเนาะซื้อเครื่องนักเรียนเนาะโดย อยากให้ทั้งสามขอบบุญขอบคุณคุณแม่เพิ่นเนาะ
อัน ขอขอบบุญขอบคุณแม่ใจดีอยู่ ทางไทยเด้อขอให้อยู่ดีมีแห้งเจ็บอย่าได้ไข่อย่ามี ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภแต่นี่ต่อ
ค่ะสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเมื่อสุขุสุขคนเนาะ บ่ว่าพังลาวพังไทยและต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวงสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย มื้อนี้ทางสาวดวงก็มาอยู่เตาถ่านเนาะ มื้อนี้ก็มาแต่เช้าในจักหน่อยเนาะมื้อนี้เพราะว่าญาติฝนตกแน่เนาะก็เลยมาก่อนฝนสิตกเนาะโดย เพราะว่ามื้อนี้อากาศก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะ ครึ้มผ้าครึ้มพ้นมื้อนี้โดย พอดีมาฮอดก็ ทางแม่สะดวงกำลังเก็บถ่านอยู่เนาะมื้อนี้ เพิ่นก็ขวดถ่านบ่ได้หลายดอกประมาณได้2-3สอบนี่เลยเนาะ โอ้น้องอานนท์ก็สบายดีป้าลุงก็ลูก สบายดีนี่แม่นี่สบายดีป้าลุงอุ้ยบ่เป็นซ้ำพุ่นนะ <laughs> โดย มื้อนี้ก็ <coughs> สีมามอบเงินให้แม่สะดวงแล้วก็ป้านางเนาะน้องดอกคูณ แล้วก็บ่าวหลอดพร้อมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่าวหลอดนี่ สะดวงโทรบ่ติดเนาะมื้อเช้านี่ได้โทรหาเพิ่นเนาะ โทรหาเพิ่นเลยโทรบ่ติดเนาะโดย ก็เป็นเงินทางคุณแม่ใจดีเพิ่นเนาะที่ให้สะดวงเป็นสะพานบุญให้เนาะให้มอบเงินให้ทางป้านางแล้วก็แม่สะดวงน้องดอกคูณเนาะโดย ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณคุณแม่ใจดีเนาะที่ให้สะดวกเป็นสะพานบุญให้ขอให้แม่มีแต่ความสุขกายสบายใจเนาะหายจากพยาธิโรคา ทำธุรกิจหน้าที่การงานหยังก็ขอให้เจริญก้าวหน้าไปตลอดเด้อเนาะสาธุเนาะโดย เมื่อวานนี่ก็สะดวงก็ไปอัน ซื้อโต๊ะหินให้แม่จอนเนาะ โดยก็ โต๊ะเพิ่นก็งามเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ยังสิได้สั่งอีกสองหน่วยเนาะ สะดวงว่ามื้อนี้สิโทรหาเพิ่นอีกเนาะสิสั่งโต๊ะอีกสองหน่วยเนาะโดย เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าสองหน่วยนั่นสิเป็นของไผเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์เพิ่นก็พักเวียกเนาะมื้อนี้ ก็เลยสะดวกก็เลยสิโทรหาเพิ่นมื้ออื่นเนาะบางทีก็ตอนบ่ายๆตอนแรกเนาะสิโทรเพิ่น สิโทรบอกเพิ่นไว้เนาะ เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดเวียกอยู่แล้วเนาะเพิ่นก็สิเฮ็ดเวียกมื้ออื่นเนาะ โดย อย่างโลหึ อันนี้ก็ <laughs> อยากเครื่องลิ้นไอ้กำ มันอ้ายผมบ่ได้ลิ้นเอาลงไปก่อนลูกเอา ตอนนี้ก็ ยังขาปะนางมาแต่อัน หาหน่อไม้อยู่ป่าเนาะเพิ่นก็มากับอันซาวลี่เนาะโดย เพิ่นมาแต่เช้าเพิ่นเลยมาก่อนสะดวงอีกเนาะสะดวงออกมาตำลังเพิ่น พอดีหาหน่อไม้แล้วสิเพิ่นก็สิไปแกงหน่อไม้มื้อนี้ สะดวงก็สิอันหลังจาก มอบเงินให้ทางแม่สะดวงน้องดอกคูณแล้วแล้วก็ป้านางเนาะก็สิพากันไปโรงหมอเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปอัน เยี่ยมลูกสาวหลาเนาะเพราะว่าลูกสาวหลาเพิ่นเข้าโรงหมอแต่เมื่อวานนี่เนาะ อันได้ยินข่าวว่าเพิ่นปาดไส้ติ่งเนาะสะดวงก็ยังบ่ได้ไปเยี่ยมเพิ่นเนาะ ว่าสิไปอันกลางคืนก็บ่ได้ไปเนาะเพราะว่า ยากน้ำมันนนแน่อย่าอมลูกมันเปื้อน โดยก็เลยว่ามื้อนี้สิพาปะนางไปเบิ่งเนาะโดย จังได้ก็ไปหับไปส้มนั่นกันเลยนะพ่อแม่พี่น้อง พุ่นเนาะทางปานางกะกำลังย่างออกมาแต่ป่าหน่อไม้ ย่างคือคนสีล่มเลย ได้อยู่บะ ไผ ออกมาแล้ว เพิ่นว่าบ่มีเพิ่นว่าบ่มี บ่มีหน่อไม้เพิ่นว่า เห็นแต่คนหาเพิ่นว่า สบาย
เต็มกระตาแล้วเพิ่น
สบายดี
โอ้ยสบายดี
อ่า
เนี่ย
ยุ่งบ่ครบบ่ค่ะป่าหน่อไม้แต่เช้า อันนี้ว่าเต็มกระตานะ
เออ
<laughs> แต่หลาย
กระตาหนึ่งเนาะ
เสืออยู่ว้า
เออ
ปะนางก็บ่ได้ได้คือกันได้พอแกงหน่อไม้ไล่เนาะ
เออ
ต้มจำแจ่ว
คนหาหลาย
แม่นทางโรงเรียนมคนี่จะบ่ไปหา
บ่ได้ไปแล้วบ่เป็นคนเขาอยู่บ่
ข่อยนี่ยอมค่ะป่าหน่อไม้แต่เช้า
เรื่องแหละแข็ง
ญาติยุง ไป
มันเด้กูมาส่วนเขาป่าแต่เช้า
<laughs> เลย โอ้ ทางแม่สะดวงก็เก็บถ่านเนาะ สะดวงเป็นไอคอแห้งนี่ประมาณอาทิตย์ประมาณอาทิตย์หนึ่งพี่น้องเป็นเดือนเดือนเลยยังบ่เศร้าเนาะแบบไอบ่แตกจักเป็นหยังสะดวงกับบ่ได้ไปกวดเบิ่งเนาะ โดย สบายดีแม่
สบายดี
สูตรเก็บทาน
ยันพ้นตกผัดน้อยหนึ่ง
ไหม้ข้างเดียวเนาะแม่
ดู
เบื้องนะบ่ไหม้ซ้ำเบื้องนะ
เอาน้อยหนึ่งบ่ได้ขวัดหลาย
โดย
ยันพ้นตกยันเก็บบ่ทัน
ขวดปากจูดมันบ่นี่
แม่น
หาก็ได้3 ศอก ยังสิขวดอีกบ่
พัดเทละหน่อยแหละ
เบิ่งทางนี้เพิ่นขวดทานทางนี้เพิ่นกองพื้นเนาะ กะสิกองโตกันเลยเพิ่นว่าสิเฮ็ดเตาน้อยอันนี้
ว่าสิไปอันเอาอีได้มันนี่ก็ได้วะ
ไปเอาหยัง
อัน คือว่าพ้นจะตกแล้วยาซะ พอเลยไปหาหน่อไม้แล้วก็โง่มาขวัดถาดแล้วข่อย
เฮ็ดปวกก็บ่มีเลยนะแม่ปีนี้
บ่
บ่ได้กินเลย กินข้าวเช้าแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว ตำกุ้ง
กินตำกุ้ง จะไปใส่ตุ่มกุ้งบ่
ไปตุ้มกุ้งแน่น้อง
ทานก็บ่อยากงามเลยเนาะ ปากจูดมัน
ปากดูดมัน
ให้ใส่ว่าหนามันมือนะเฮาเอาเมื่อดังมีแต่สนมัน
กระสนมันได้ตอนนั้น
เคาะ ก็เฮาบ่แตก
โตอัน มุยเอามือผุด หามา
เบิ่งเสื้อมือแล้วก็ มีหมากแล้วบ่แม่
จักแล้ว ไปขับไปเบิ่ง
เครื่องมือก็บ่อย่างงามปีนี้ ปีกายนี่อยู่ดีงามงามเนาะปลูกไว้ปีกายนี่ แบบว่ายอดมันบ่นั่น หรือว่ามันเข้มขี้เลื่อยก็บ่จักเนาะ ญาติว่าขี้เลื่อยมันลายเลยมันเข้มเนาะ
ออกคนละน้อยย่านฝนตกน้ำ
อ้าวเป็ดฮะเป็นหยังตัวนี้ เหงาบ่
ไหน
เจ้ข้างเฮือนบ่เฒ่านี่ มาหุงก็บ่งามเนาะแม่ปีนี้มาหุงเนาะ
มันดกโพด
คือว่าแล้วมันอันนั้นเลย3 ปีนี้แล้วมันก็บ่อยากงามเลย
มันดกโพด
มันสิสุดแล้วบ่จักมาหุงนี่
ขีดกัน
ถ้าว่ามันสิเศร้าเป็นเลย พอเฒ่าไปใช้สมัยมื้อนี่ ควรเราเหี่ยบ่ หางนกเนาะ ฮามากินนี่เขาเห็นเราอยู่พุ่นเด้ นั่นแหละจังหวะอยู่นอกทางผม เลาะเบิ่งงาน บรรยากาศรอบๆอยู่เตาถ่านก็นั่งมานี่ ถ่านไม่เท่าน้องท่งกาสุดเลยเนาะ เพิ่นยังขวดบ่แล้วอยู่ มื้อนี้แม่เฒ่าน้องท่งกับไปโบสถ์มื้อนี้ มาเมื่อกี้นี่เห็นเพิ่นนั้นลัดรถโดยสารอยู่ทางใหญ่เนาะมากิน ถ่านเพิ่นกะ เบิ่งทรง คือสิใหม่หมดเนาะ มาเด้อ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  อันนี้ก็พื้นปะนางเนาะ ซื้อนำ ไอแบ่เนาะ อันสองรถไทยบริสามรถไทยนี่เลยเนาะรถละแสน ซื้อน้ำไอแบ่ อันนี้ก็เป็นไม้อัน ไม้อาล่างเนาะลางคนก็เอิ้นไม้อาล่างลางคนก็เอิ้นไม้สะข้ามอะไรอีกอย่างหนึ่งค่ะ จักไม้หยังเนาะมันสิมีไม้อาล่างแล้วก็ ไม้แต่น้ำนำเนาะ ไม้แต่น้ำแล้วก็ไม้เข่งเนาะ อันนี้นี่ไม้แต่น้ำอันนี้ไม้หมักเข่งเนาะตัวเป็นกาบแนวนี้ ส่วนตัวนี้แม่นไม้อาล่างเนาะ สบายดีผู้สาว มาแต่ไซแต่เศร้าแท้ คือได้ยินข่าวว่าป้าโหลดว่าอยู่พี่บ่ <laughs> เคยมากินเนี่ยว่าเอ้าสาวแหล่มาบ่วะ น้องพวงเพิ่นมากับน้องละตีเนาะ เมื่อวานนี้แม่เพิ่นลืมเอากระแจรถไว้ให้เนาะเมื่อวานนี้ได้ยินข่าวว่า เพิ่นก็เลยบ่ได้ขับเมื่อ น้ำมันโหลดเมื่อบ่เมื่อวานนี้ จังปลาไว้นี่นะ สบายดี <laughs> พากันมาแต่ใส่
มา เห็นพากันมาเอารถนี่แหละ รถเพิ่นเบิดน้ำมันวาน
เมื่อน้ำมันเลยแม่ถือกระแจเมื่อ
แม่เอากระแจมือเอาเมื่อแล้วก็บ่ได้อ่ะ
โดย
ไปใช้นะ
กะเลาะแถวเตาถ่านนี่แหละมื้อนี่เอากระแม่น
แต่งตัวงาม
แนมหยังนี่ แต่งตัวงามสีพาปานางไปห้องหมอจักหน่อย
ไปน้ำบ่
แม่นไปเบิ่งเพิ่นเพราะว่าเมื่อวานนี่ข่อยบ่ได้ไปเด้
ว่าสิไปมื้อนี้ตอนแรกว่าเออหลานให้ไปแต่ว่าบัดนี้ ออกมานอกเลยบัดนี้ยังบ่ทันนั่นเราเลยว่าแม่เราไปแล้ว
พักพื้นนะบ่
ทางเบิ่งตอนสวย
ผ่าตัดแล้วเลย
แล้วออกมาของพักพื้นแล้ว
มื้อได้ออกแต่ห้องหมอฮู้มือแล้วบ่
ถามแล้วอยู่แต่ว่าบอกคือสิยังโดนเพราะว่ายังกินข้าวยังบ่ได้ค่ะว่า
โดย
ประมาณนี้ล่ะ
เมื่อวานนี่ก็ว่าสิไปกับป้านางแล้วก็
ว่านนี่ก็ไปทำกันสองคนเลยก็มา
พากัน จะไปกับไผวานนี่
ไปกับแหล่แหละข่าวมาในคำ
โดย โดย
ป้าหน่อใหม่ที่หลายแถวไปหา
ป้านางเฮ้ยไปหากินนี่
ก็ ฝากไอ้นะดุแท้อันนี้ ใครได้เป็น
โอ้ ได้กระตาหนึ่งเนาะ
ฮะว่าไม่ว่าไม่
<laughs> ทางน้ำไม้ไล่แล้วก็น้ำไม้สังไพเนาะ
ไปเด้อไปเด้อ ไปเด้อปิดมาดุแท้ใครได้เป็นเมียนี่คือสิดี
เออ
<laughs>
ขอบใจที่ชม
สบายดีน้องดอกคูณ
นี่เลย
ขอบใจค่ะที่ทำชม
เออ น้องดอกคูณเพิ่นก็มาคุจิโร่เนาะมื้อนี้ อันนนไปใส่แล้วเห็นน้ำก้นอยู่กิน
โปรไฟล์
เสียเลย <laughs> อันนี้ไอ้กำเนาะ ลูกชายกกอันนี้
ป้าพอเฒ่าขึ้นมาหอนแท้
แม่นบ่กำ สบายดีป้าลูกนะแม่ลูก
ขี่รถอันนั้นเนาะ
สบายดีไว้ไว้
เราขี่รถไถบ่
โอ้ยบ่ให้กินขนมแล้วบ่สบายดีนี่
อัน
ไอ้ดวง
เราไปหยัง
<laughs>
เราไปเอา แหลมาเอาอันรถนี่ได้ปะ
บาปแล้วเนาะไปเอาแหลมาเอารถขี่รถไถไป
บ่ลาตีน่ะมาแต่เอาแหล่มาเอารถพอเฒ่าน่ะออกไปนอก ไปใส่น้ำมันรถไถ <laughs> ส่วนแม่เฒ่าน่ะไปโบสถ์ <laughs> เข้าใจแล้วบ่ โดยเนาะบัดนี้สะดวงกับซีมอบเงินให้ทางปานางแล้วก็น้องดอกคูณแล้วก็แม่สะดวงเนาะ ทางบ่หลอดบ่มากะมื้อหน้าเฮาจังมอบให้เพิ่นเนาะโดย
นั่งเปียกหมดเลย
กะ เป็นเงินทางคุณแม่ใจดีเนาะที่เพิ่นให้สะดวง เป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้เนาะเพราะว่า
นั่งแล้วหัวกะ
มืออื่นเป็นมือวันเกิดเพิ่นและเพิ่นหาอยากให้สะดวงมามอบเงินให้คนเฒ่าคนแก่เนาะ โดย เดี๋ยวเฮาสิ
วันเกิดเพิ่น Happy birthday to you เลยเนาะ
ให้ <laughs> เอาป้านางนี่เนาะ <laughs> เพิ่นคนตลกเนาะโดย เดี๋ยวสะดวงสิให้น้องละตีมาจับกล้องให้ก่อนเนาะแป๊บหนึ่งเนาะโดย เนาะบัดนี้สะดวงก็สิมอบเงินให้ทางป้าป้าเพิ่นก่อนเนาะโดย สิมอบให้ไผก่อนเด้เนาะบัดนี้เนาะ
ผู้ใหญ่มาหาผู้น้อย
ได้เงิน ได้ ได้เงินละสิไปซื้อหยังเนาะมื้อนี้ฮะ
เด็ก
กินหยังเลย กินหยังเลย ซื้อเค้กบ่
เขาสิเอาไปซื้อเสือขาว
เออเอาไปซื้อเสื้อขาว
เออเพิ่นสิซื้อเสื้อขาวนะ
เดี๋ยวเฮาสิให้แม่อุบลก่อนเนาะก็เป็นเงินทางคุณแม่ใจดีเพิ่นเนาะ
ดู
เพราะว่าสิฮอดวันเกิดเพิ่นมื้ออื่นเป็นมื้อวันจันทร์เนาะเป็นมื้อวันเกิดทางคุณแม่เพิ่นเนาะเพิ่นเลยให้เฮามามอบเงินให้ คุณเจ้าคนละ300,000เนาะโดยอันนี้ของแม่อุบลเนาะ300,000ของป้านางนี่ให้อยู่บ่ <laughs> ป้านางได้เงินนี่จะไปซื้อหยัง
จังว่ายังคิดหาอยู่
โดยของป้านางก็ 300,000เนาะ
ชื่ออันซีนหมู
โดยอันนี้ของน้องดอกคูณก็300,000เนาะทางแม่เพิ่นให้อันเงิน ค่ะเข้าโรงเรียนเนาะหรือว่าทุนการศึกษาเนาะซื้อเครื่องนักเรียนเนาะโดย อยากให้ทั้งสามขอบบุญขอบคุณคุณแม่เพิ่นเนาะ
อัน ขอขอบบุญขอบคุณแม่ใจดีอยู่ ทางไทยเด้อขอให้อยู่ดีมีแห้งเจ็บจะได้ไข่อย่ามี ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภแต่นี่ต่อไปก็ได้เด้อให้อยู่ดีมีแห้งสา
สุขภาพแข็งแรงสาธุ
โดย
ต่อนะแม่หลานแก
ว่าอยาก ขอบบุญขอบคุณเพิ่นในลูก
ฮะ
ชื่ออันเสือขาวขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นในเอาอีกพลังอันหน่อยนะ ว่าอะไรคุณ
ขอบคุณขอบคุณ
แม่ใจดี
แม่ใหญ่ใจดีอยู่ฝั่งไทยที่
ฝากเงินมาให้ลูก
ฝากเงินมาให้ลูก เป็นทุนการศึกษา
ขอให้อยู่ดีมีแห้ง
ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไป
เป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกใหุ้ลานสาธุ
สาธ
โทรหาบ่หลอดเลยเนาะมื้อเช้านี่เพิ่นโทรบ่ติดเนาะก็เลยบ่ได้มอบให้เพิ่นเอาเป็นมื้อหน้าเนาะจังมอบให้บ่หลอดเนาะโดยแล้วก็มื้ออื่นสะดวกสิไปมอบเงินให้คนเฒ่าคนแก่เนาะค่ะคุณแม่เพิ่นฝากเงินมาเนาะโดย
ต่อให้บนนิ่มเบิ้ง
วันนี้ก็สิแยกย้ายกันแล้ววันนี้ทางแม่อุบลก็สิไปขวัดถ่านต่อเนาะ
ทางป้านางก็สิไปเยี่ยมโรงพยาบาลเด้
โดย
ไปเยี่ยมโรงพยาบาล
ก็
ไปเยี่ยมมัน
ไปเยี่ยมโรงพยาบาลเนาะ
สาวละอ้วนบ่
เออไปเยี่ยมสาวหลาอ้วนไปเยี่ยมลูก้แล้ว
โอ
โดย
ไปละบอกสาวละอ้วนนะเด้อป้าอุบลหันแล้วบ่ได้มาสิ
เด้อ
ฝากความห่วงใยเนาะ
หากความมันกินฮอดคิดถึงสลาแดให้อยู่ดีมีแห้งลูกเราก็ได้
โดย
ให้ได้ออกโรงพยาบาลไวๆ
โดยบัดนี้เฮาก็สิแยกย้ายกันก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
สบายดี
สบายด
โดี
ลากันก่อนบัดนี้หันไปแกงหน่อไม้เด้อป้านางเด้
ย
เด้อ
อ
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ถ่าเด้ออันนี้สิไปโรงพยาบาล
ดีใจ เพิ่นดีใจเพิ่นยิ้มเปื่อยๆเลยนี่
ยิ้มเป้ยๆนะ ซื้อกระเพนมมาผากพี่นางเนี่ยเด้อ
ไล่ถืออยู่บ่หาเท่าใดนะ
300,000
ค่อยบ่ได้เอาเงินน้อยให้เนาะ ให้ไล่ไปไล่มาว่าอยากฮู้ว่าป้านางนี่สิใช้เงินลาวเฮาถืออยู่บ่หรือบ่ถือเนาะแบบว่าเอาใบน้อยมาหลายๆ
บางที่ก็บ่ถืออีกเด้
แม่นบ่
ไหลไปไหลมาบ่ครบ 300,000 บ่ครบ300,000
มาเนี่ย
โดยป้าผู้
เป็นน้ำผู้หลับ เออทั้งคุณกำลังว่าแล้วจังมาจะใช้ครอบครัว
ทางหน้ามาแต่ทางใดเด้
เพื่อน
นี่
สิไปไสนี่น่ะ
มาอันนั้น เพื่อนเช้านี่
ไปเฮือนพ่อเฒ่าแล้วว่ามายังมาหาหน่อไม้บ่มา
ว่าสิมาอันเขานุบคอแล้วเมื่อวานมันบ่ได้ซ้ำฮะ
ได้ยัง สอนได้หลายบ่วานนี่
มันบ่ได้มันเข้าไปยาก
นี่ให้หน้านี้
ให้หน้าแต่พุ่นก็มี
แล้วหวกมีบ่
เงินไหนนะคุณ
โอ
ช้อ้นมันน่ะบ่มี
คิดว่ามีแล้วข่อยก็อยากลงไปสอนอยู่แล้วหวกนะ
บ่มี
โดย
ช้อนก็แรงมันน่ะบ่ได้ได้
โอ้ <laughs> วันดี อุ้ยเพิ่นพุ่นน่ะ โดย เพิ่นสิเอาหน่อไม้เมื่อแกงแล้วทางนี้บาดนี้ อันนี้กา
แม่มาหา
แกงละลายเด้อกูสิไปกินน้ำ
มาแก ไปกินแกงมาใหม่นั่นไปเรียกอยู่พุ่น
หัวก้อยเนาะ หัวก้อยอัน
ขอให้จับบอกกุญแจ
นี่ มึงอัน
หัวก้อยไทยบ้านบึงหว่าเนาะเพิ่นมาขุดอันไว้ใส่ห่อข้าวเดือนเก้าเนาะเพิ่นกำลังมาขุดไว้เนาะโดย
แกงละลายเด้อ
มีแต่หัวใหญ่ๆเนาะ
แกงลายเด้อแบ่งใหม่ไม่เท่าพร้อมเด้อ
ก้อยปีนี้ก็บ่อยากหลายแน่เพราะว่า
ไม่กินเนี่ยเอาขนมให้
บ่สู่มีเนาะปีกายนี่หลายอีหลีพี่น้องปีกายนี่หัวก้อยเนาะโดย
เอา
อันนี้ก็แม่นก้อยข้าวเหนียวก้อยข้าวเจ้าเนาะ ปนกัน ในกระสอบนี่ก็แม่นหัวก้อยเมื่อเนาะในกระสอบ
ยาเลย
เพิ่นก็สิปอกเมื่อเลยเนาะปอกกาบหรือว่าลอกกาบนั่นเลยเนาะ
เปลือกปอกมันปอกกาบ
เป ลือกปอกวะ ลอกกาบ
บ่
<laughs> เลย
อาว่าเว้าเพี้ยนเว้าเพี้ยนก็เพี้ยนน้ำอาอันนี้ก็
เลย
คนบ้านบึงว่าโทรหาดู
ยามพ้นกะสีเปื้อนๆเนี่ยเนาะ
อ้าว เรื่อง เว้ยแม่คุณจิรอกูบอกมีหมูเข้าป่าจิรอ
โดยบัดนี้สะดวงกะสิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ คุณแม่ใจดีเนาะที่ฝากเงินมาให้ทางแม่สะดวงแล้วก็ป้านาง แล้วก็น้องดอกคูณเนาะโดยก็ขอให้แม่มีแต่ความสุขความเจริญเนาะ เจริญในหน้าที่การงานการเงินเนาะเดินทางไปเหนือลงใต้ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อเนาะแล้วก็ขอบบุญขอบคุณ FC สุขุสุคนเนาะที่เบิ่งคลิปสะดวงแต่ต้นจะจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยก็ขอให้ FC สุขุสุคนมีแต่ความสุขกายสบายใจเนาะโดย บัดนี้สะดวงก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี